เป้เนี่ยเป้เคยโดนเป้โดน
ยังไงอะเป้ต้องโดนอะ
ล่าสุดเลยเคยโดนครับเคยโดนครับผมแต่ว่าเหมือนกับว่าเป้มาฟังงานหน่อยจะมาคุยงานชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แน่ๆ อ่ะแล้วเป้ไปไหม
เราก็ไปครับผมเราไม่รู้เรื่องเลยครับไปถึงอ้าวเฮ้ยมีรุ่นพี่อยู่นี่รุ่นพี่เราให้เราฟังเราก็รู้สึกว่าเอ
อ่ะ อ่า
คนเราไม่ต้องกินวิตามินเยอะขนาดนั้นก็ได้เลย
เออเออ
ก็ นี่คือความรู้สึกหลักๆครับผมก็เลยรู้สึกว่าวิตามินมันไม่เข้ากับผมครับก็เลย
อ่า แล้วเราปฏิเสธเขายังไงในมุมของเป้
ก็เดี๋ยวโทรกลับไปนะ
อ๋อ
เมื่อกี้มีภาษาพ่อขุนรามอยู่นิดนึง
อ่า
อ่าอ่า
ครับเดี๋ยวโทรกลับไปนะเดี๋ยวเราว่ากันแล้วเราก็กลับไปเลยครับผม
โอ้โห
แล้วอย่างพีชอะครับ
ก็มีครับมีคือจริงๆไม่อยากจะเรียกว่าเหมือนกับเป็นการหลอกหรือเป็นอะไรคือก็มีคนเข้ามาเสนอโอกาสให้เราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เคยมีแบบลองไปสมัครอะไรอย่างงี้ด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าพอเราผ่านระยะเวลาไปสักพักหนึ่งเรารู้ว่าธุรกิจแบบเนี้ยมันก็คือเหมือนกับธุรกิจอื่นๆคือมันไม่ใช่ทุกคนทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จ
ใช
อื่ม
คือบางคนทุ่มอย่างที่พี่จานพูดคือทุ่มเทมากทุ่มเทน้อยนี่ก็สำคัญแล้วก็คนไทยจะค่อนข้าง anti กับความรู้สึกว่าขายตรงเขาจะบอกว่า
ค่ะ
ใช่
ไม่ได้ขายตรงนะไม่ได้ขายตรงอะไรเงี้ยแล้วบางทีเขาจะมีวิธีแบบว่าตะล่อมบอก
อืม
อ่าอ่า
เราซึ่งจริงๆแล้วถ้าบางคนที่เปิดรับได้อย่างเราอย่างเงี้ย มาบอกกันตรงๆอะเราโอเคกว่าที่จะเหมือนแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวนัดทานข้าวหน่อยนะเดี๋ยวจะมีแบบว่ามีโปร
อ่า
ถูกต้องครับถูก
เจกต์จะมาเสนออะไรเงี้ย
ค่ะ
ต้องครับเราโดนมาเราเสียความรู้สึกนะ
คือ
จริงๆ
ใช่
จริงๆในเรื่องของ Marketing MLM Marketing เนี่ยจริงๆที่ต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ทำแบบที่เมืองไทยทำอยู่ตอน
ครับ เขาก็
ครับ
นี้
พูดกันตรงๆนะ
เขาพูดกันตรงๆ
อืมใช่
คือเอา Product มาเสนอเลยเออถ้า you ชอบ you ก็ซื้อคุณก็ซื้อ
ใช่
ใช่
แต่เมืองไทยมันจะเป็นวิธีการแบบเฮ้ยกินข้าวกันป้าเออ
อะไรประมาณนั้น
อ่า
เราเนี่ยเคย
เฮ้ยมาคุยกันหน่อยอะไรเงี้ย
เราเนี่ยผ่านโรงเรียนเป็นศิษย์เก่าธุรกิจ
อ่า
เชื่อว่าประเทศอื่นไม่มีอะค่ะเชื่อว่าประเทศไทยนะจะเป็นประเทศเดียวที่ทำแบบนี้นะ
แบบนี้มาเยอะมาก ใช่
แต่เอาประเด็นนี้ก่อนประเด็นนี้ก่อนที่ตกเป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้นะ
ค่ะ
คุณคิดว่าคุณเจมส์เนี่ยเหมาะสมไหมที่ ใช้ศรัทธาของแฟนคลับเนี่ยเป็นเชื่อมโยง
อืม จริงๆ แล้วเนี่ยจันมองว่าการที่คุณเจมส์ออกมาทำแบบนี้เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าคุณเจมส์ไม่ใช่คนแรกนะ
ครับ
จริงๆ คุณเจมส์ไม่ใช่คนแรกที่ทำแบบนี้ ก็เคยมีดารานักร้องที่ meeting แฟนคลับเนี่ยแหละแล้วก็ตบท้ายด้วยการคุยเรื่องธุรกิจขายตรงหรือว่าธุรกิจแบบ network marketing
อ๋ออักษรย่อได้ไหมอักษรย่อได้ไหมอักษรย่อได้ไหม
อักษรย่อเลยเหรอเขาจะตีปากดิฉันไหมอะ
เออ อ่าอ่า
ก็เป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยก็ชื่อเล่น
อ่า
for fun อย่าง
อ่
อ่า
เงี้ยอ่ะ
า
ก็
ฟิตออกัส
เออพี่
อ๋อ
โอ้โห
โฟกัส
อ่ะต่อปิดออกัส
ไม่ก็เคยมีอย่างนี้เหมือนกัน meeting แฟนคลับแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเขาโชคดีตรงที่ว่าแฟนคลับเขาเป็นแฟนคลับเขาทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีเรื่องอย่างนี้เล็ดรอดออกมา
อ่า
ครับ
แต่คุณเจมส์พลาดตรงที่ว่าจัด meeting แฟนคลับแล้วให้แฟนคลับชวนเพื่อนมาได้อีก
อืม
เพราะฉะนั้นเพื่อนของแฟนคลับก็อาจจะไม่ใช่แฟนคลับของคุณเจมส์
แต่เรามั่นใจว่าคุณเจมไม่ได้พลาดคุณเจมคิดแล้วว่าอยากจะขยายโอกาสให้
ครับ
อ่ะอันนี้เราก็ไม่รู้อันนี้เราก็ไม่รู้
เขาเหล่านั้นไง แต่เผอิญว่ามัน พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลาย
เพราะว่าเรื่องอย่างเงี้ยมันเป็น
แหม่แหม่เข้าเพลงนะฮะเข้าเพลง
อ่ะ
มัน sensitive อะเรื่องแบบเนี้ยคือถ้าเราไม่ชอบเราก็จะแบบไม่ชอบเลยคือบางทีเคยเลิกคบเพื่อนนะ
ครับ
เพราะว่ามาแบบอย่างเงี้ยแล้วเราไม่เอาอะไม่เอาก็จะถามว่าทำไมอะถามเหมือนแจ็คเลยทำไมอะ
ทำไมอ่ะ เออ
แล้ว
เออ
ทำไมไม่ทำ
ทำไมคนไทยถึงมีอคติกับการขายตรง
เออเออใช่
มันไม่ใช่อคติหรอกจันว่ามันอยู่ที่สไตล์การ
อ่ะ
เป็นเรื่องวิธีการ
ทำงานของคนและวิธีการคิดของคนมากกว่าคนบางคนอย่างแจนแจนรู้สึกว่าแจนทำงาน7วันแต่แจนอยากทำอย่างอื่นที่แจนรู้สึกว่าสนุกสนานในการทำงานอะ
อืม อืม อ่ะโอเคแล้วดูเหมือนเป้อยากพูดอะไรบางอย่าง
ครับคุณเป้
บางทีแล้วมันเหมือนกับการบังคับกันครับผม
อ่
อ่า
บังคับกันด้วยมิตรภาพ
า ถูก
ถูก
ถ้าคุณขายของโดยแบบว่าสุจริตหรือว่าการชวนกันแบบสุจ จริตดีตรงๆเนี่ยมันโอ
ใช่
คุยกันง่ายๆไม่ต้องเป็นทางการเลยหรอก
เคแต่ว่า ใช่ครับแต่สำหรับที่ผมโดนมามันเหมือนกับว่าเอามิตรภาพมาบังคับกัน
ครับ
เออ
ก็เลยรู้สึกแย่
คือเท่าที่พี่สัมผัสมานะครับคือธุรกิจแบบเนี้ยคือหลักการของมันที่สำคัญคือเหมือนกับการเปลี่ยนทัศนคติให้คนน่ะมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเขา
ใช่
อืม
ดังนั้นคือเหมือนกับ เราตัวที่เป็นคนที่จะตัดสินใจอะเราต้องชื่นชอบหรือรักในผลิตภัณฑ์นั้นจริงๆ
อืม
แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบเราซื้อของกันเพราะเราเกรงใจกัน
ใช่ใช่
เราอะไรอย่างเงี้ยกันมากกว่าอะไรเงี้ยมันเลยบางที
แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไร
แต่ไม่เป็นไร
คุณเก็บเงินไว้เยอะๆก่อนนะเพราะผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งเป็นข่าวดีครับ
ใช่
คุณเป้คุณพีทคุณแจนครับเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะปรึกษาพี่ขวัญมากเลย
เพราะพี่จะเป็นกูรูเรื่องนี้
ตอนนี้ผมเก็บเงิน <laughs> มาทำไมอ่ะผมเก็บเงินเพราะว่าผมเนี่ยอยากสร้างฐานะแล้วก็อยากจะซื้อคอนโดเพื่อพักผ่อนให้กับคุณแม่ผม
ถูกต้องถูกต้อง แจ็คเงินเยอะมาก ซื้อคอนโด อืม ครับ
พี่ขวัญเนี่ยมีที่ไหนแนะนำไหมฮะ
แน่นอนครับพี่รู้เรื่องนี้ดีมากเลยครับน้องแจ็ค
อ่า
<laughs> โอเคเราจะบอกว่าหลังที่แจ็คคือเราสัมผัสแจ็คมานานเลยเราก็รู้ว่าแจ็คเนี่ยอยากพาแม่ไปเที่ยวอยากมีบ้านดีๆอยากมีคอนโดดีๆเนี่ยเราก็จะแนะนำให้แจ็คเนี่ยไปที่งาน
ครับ อืม ใช่ ครับ
Sansiri Homes for the Holidays นะครับ
ครับ
ซึ่งจะจัดกันที่แฟชั่นฮอลล์ชั้น1ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับ
อ่า
ภายในงานเนี่ยรวบรวมคอนโดมิเนียมไว้ถึง 7 โครงการด้วยกันนะครับในเมืองท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศไทยภูเก็ตหัวหินพัทยาและเขาใหญ่
ครับ อ่า ครับผม
นะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่1ล้านบาท5แสนเท่านั้นนะฮะ
โอ้
ครับผมแถมในงานเนี่ยยังมีโปรโมชั่นพิเศษให้คนจองอีกด้วยนะครับ
เออ โอ้โหแล้วมันมีอะไรบ้างครับพี่ขวัญครับ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมติว่าน้องแจ็คเนี่ย จองคอนโดในงานนี้มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทริปท่องเที่ยวนะครับอย่างตั๋วเครื่องบินไปกลับพร้อมที่พักที่มาลดีฟนะครับพาคุณแม่ไปเที่ยวได้
ว้าว ครับผม จัดเต็มครับ
นะครับ งานดีๆแถมโปรโมชั่นมากมายแบบนี้พลาดไม่ได้แน่นอนนะครับแจ็ค
ครับงานจัดวันไหนครับผม
งานจัดวันที่ 12-14 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับหรือเข้าไปดูรายละเอียดได้ใน www.sansiri.com ครับผม
แน่เขาจัดเต็มจริงนะฮะสายสิริ <laughs> ครับผม
<laughs> เต็มจริงๆเลย
ซึ่ง ใช่มีความรู้สึกว่า
ตอนแรกนึกว่าจะโดนขายตรงตรงนี้เลย
ผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วผมขายตรงเหมือนกันใจเย็นครับผมใจเย็นแต่ช่วงหน้านะครับเรามาพูดคุยกับคุณพีทออกัสมากดีกว่านักร้องนะครับชาวไทยที่ดังระดับซูเปอร์สตาร์ของเมืองจีนเลยนะฮะ
โอเค
ใช่
หลังกลับมาจากคอนเสิร์ตนะครับเดียวกับ Wonder Girl นะครับผมเขาเนี่ยไปโด่งดังถึงเมืองจีนนะฮะได้ยังไงนะครับช่วงหน้าห้ามพลาดช่วงนี้พักสักครู่ครับ เต็มที่ครับ
<laughs> ไม่ที่เรากรี๊ดนะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กับซูเปอร์สตาร์
แน่
คนไทยที่ดังมากที่เมืองจีนนะฮะ
你好你好
你好你好มานะครับก็คือน้องพีชออกันนั่นเอง
ครับผม ครับผมคุณขวัญ
นะครับก็คือคำถามแรกเลยพีชรู้สึกยังไงบ้างที่ตัวเองดังมากมากๆเลยที่จีนเนี่ย
ก็
เสียงคุณก็ดังมากแล้วคุณขวัญ <laughs> ครับผม
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ปนแปลกใจนิดหน่อยครับเพราะ
ครับ ที่แปลกใจเพราะว่า
ว่าคือเหมือนกับ คือเราก็จากหนังเรื่องรักแห่งสยามเนาะมัน
ครับ
ครับ
ก็ดังแบบว่านานมากแล้วนี่ก็ 4-5 ปีแล้วแล้วก็คือก็ยังมีแบบกระแสมาต่อเนื่องเรื่อยๆคือมันทรงพลังมาก
อ่าฮะ ก็คือเขาก็ยังอินกับโต้งมิวกันอยู่มีความสุขกับชีวิตกันอยู่อ๋อประมาณนั้น
ใช่อินจากเรื่องนี้ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ก็คือมันดังเทียบเท่าระดับไหนถ้าเกิดเป็นดาราไทย
ไม่รู้อะ <laughs> ไม่
เทียบเท่าณเดชน์ได้ไหม
อุ้ยจะพูดอย่างนั้นมันวัดกันลำบากครับเพราะว่าคนจีนเนี่ยประชากรก็เยอะเยอะกว่าของเรา
อืม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยบางทีการที่เรามีแฟนคลับแบบว่าหมื่นคนแสนคนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแค่แบบ1%
ครับ
2%ของทั้งประเทศก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้แต่ว่าคือณเวลานี้คือพอมีแฟนคลับเยอะเราก็รู้สึกเราก็รู้ดีใจแล้วอะไรเงี้ย
ไม่แต่ผมตามอินสตาแกรมของกุ๊บกิ๊บเนี่ยคือกุ๊บกิ๊บก็ถ่ายรูปให้ดูซึ่งแบบ
อ๋อใช่
คนจีนเยอะมากแบบว่าคือแบบข้างไข่คุณมากเลย
เยอะมาก
ข้างใคร
ใครข้างใครข้างใครข้างใคร
เออข้างไข่คุณมากเลยนะครับซึ่งผมอยากจะบอกก่อนว่าคุณเนี่ยไปโชว์ตัวกับมาริโอเนี่ยบ่อยแค่ไหนฮะ
บ่อยนะครับเท่าที่ผ่านมานี่ก็ประมาณ2-3ครั้งแล้วนะครับ
โอ้โหบ่อยมากฮะ
แจนกับเป้รู้ไหมว่าเขาดังมากที่เมืองจีน
รู้ครับรู้ครับรู้
รู้ใช่ไหม
ไปทำอะไรฮะไปทำอะไรที่จีน
รู้เขาไปออกอัลบั้ม
ก็มีไปออกรายการทีวีด้วยมีทั้ง
ครับ
อืม
ไปโชว์ตัวแล้วก็มีเหมือนกับอย่างมาริโอก็จะมีผลงานหนังอย่างของพี่ก็จะมีผลงานแบบเพลงที่ไปร่วม
เพลง
งานของช่อง CCTV นะครับแล้วก็มีเป็นเทศกาลดนตรีด้วย
ครับ นี่ล่าสุดที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตเดียวกับ Wonder Girls มา
อ่า
อ๋อ
Nobody but
Nobody
Nobody Nobody but you เป็นไงบ้างฮะเป็นไงบ้างฮะ
ปึ๊บปึ๊บ
งานนั้นเป็นงานของช่อง CCTV ครับคือเป็นงานวันไหว้พระจันทร์ซึ่ง
ครับ
นี่ไงนี่ไงเพลง
เนี่ยใช่อันนี้เลย
อ๋อ
คืออันนี้เนี่ยจะเป็นเทศกาลที่ใหญ่เป็นอันดับ2รองจากงานตรุษจีนคือตรุษจีนนี่ก็
ครับ
อ๋อ
คือไม่ต้องพูดถึงแหละงานใหญ่มากอันนี้ก็เป็นจัดโดยรัฐบาลจีนเหมือนกันแล้วก็เป็นช่องของรัฐบาลแล้วเราก็เป็นศิลปินต่างชาติเพียงแค่มีแค่2ชาติก็คือไทยกับเกาหลี ที่ได้ขึ้นไปอยู่ในเวทีนั้นนอกนั้นก็จะเป็นของจีนไต้หวันฮ่องกงอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
ครับผม
แล้วตัวเรารู้สึกยังไงบ้างอะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้างแบบทุกวันนี้ไปที่จีนเนี่ยทุกคนก็ยังคิดว่าเราเป็นโต้งเป็นมิวเป็นโต้งเป็นมิวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ เออ
คือก็รู้สึกทึ่งในเขาเรียกว่าไง ในพลังของหนังเรื่องนี้คือเหมือนกับว่าเราตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบมันจะส่งผลแล้วมันทำให้เกิดกลุ่มแฟนแบบว่า
อืม
หนาแน่นและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขนาดนี้คือต้องบอกว่าทุกวันนี้ยังมีคนที่เพิ่งได้ดูหนังแล้วก็เพิ่งมาเป็นแฟนคลับ
ครับ เอาจริงเหรอ
เหมือนกันคือมันไปไกลมากมันไปแบบไม่ได้ไปแค่แบบจีนเฉยๆมันไปไต้หวันฮ่องกง
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ไปประเทศที่มีคนจีนอยู่อะไรเงี้ย
นี่ต้องรักษาหน้ารักษาหน้าไว้ด้วย
อ่า ใช่ใช่
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนจะตกใจเขาผ่านมา5 ปีแล้วใช่ไหมเออ
ผ่านมา5ปี
ไม่แต่คือตอนผมไปดูแรกๆนะที่โรงเลยนะรักแห่งสยามเนี่ยผมไปกับเพื่อนผู้ชายแล้วก็หันหน้ามองกันตอนเขาฉากจูบกันอ่ะแล้วก็แบบเฮ้ย
เฮ้ย
ดูผิดเรื่องว่าวะอะไรเงี้ยแต่พอไปดูในเนื้อเรื่องเนี่ยมันดีมาก
ทุกคนเป็นอย่างนั้น มันเป็นหนังครอบครัวนะ
เออเป็นหนังครอบครัว
เออจุดนี้
ไหนลองเล่นกับผมฉากนั้นนิดนึงได้ไหม
<laughs> สงสารน้องเขา
อ๋อสารเขานะครับผมอ่ะ
ครับผม
ไม่อย่างแจนกับเป้ก็รู้เนาะว่าน้องเขาดังขนาดไหนอะ
ดังมากดังมาก
ดังมากครับผมที่นั่นนะฮะดังมากที่นั่นนะฮะเพราะว่าก็ได้เห็นภาพคอนเสิร์ต
ใช่ไหมฮะแต่เป้มีผลงานที่จีนไหมก็มีไม่มีเลยเหรอไม่เคยมีเลยเหรอ
ไม่มีครับผม ไม่มีครับผมไม่มี
อ่า
อืม
ได้
มีละครไปฉายบ้างครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้
พาไป
อ่า
แบบว่าโด่งดังมากมายขนาดนี้ครับผม
ยังไม่ดังขนาดนี้ อือฮึ
เดี๋ยวถามพีทดีกว่าเรื่องเกี่ยวกับกุ๊บกิ๊บ
เออนี่น่าสงสาร
ที่มีกระแสเลยว่าแฟนคลับชาวจีนเนี่ยนะฮะ
ครับ
หยีกุ๊บกิ๊บ
ยี
หยีเออหยีกุ๊บกิ๊บเนี่ยที่บอกว่า
ยี เดี๋ยวต้องเล่าให้แจนแล้วก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าแฟนคลับชาวจีนเนี่ยจะอินเรื่องนี้มากเหมือนที่พีชบอกแล้วก็จะพูดตลอดเวลาว่า
เออ ใช่
เธอเนี่ยทำให้พีชกับโอ้เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในความรัก เธอลองดูแววตาเขาสองคนมองหน้ากันสิมันเหมาะสมกันยิ่งกว่าเธออีกเธอควรจะเลิกกับเขาซะ
ถูกต้อง
ใช่
อ่า
นี่ก็อินเนาะ
ตัวเรารู้สึกอย่างนั้นจริงนี่คือเรื่องจริง
รู้สึกไงฮะ
ก็รู้สึกว่ามองมันเป็นเรื่องขำๆเป็นเรื่องตลกตลกแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบคือมันยิ่งตอกย้ำว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันส่งผลกับคนดูใน
แต่กุ๊กกิ๊บก็ไม่ซีเรียสใช่ไหม
หลายๆด้านจริง กุ๊กกิ๊บไม่ซีเรียสคือ
เราก็ไม่ซีเรียสเหมือนกัน
เราเคยโทรคุยกันว่าเฮ้ยกิ๊บเป็นไงบ้างเพราะว่าจะมีบางช่วงที่เหมือนเขาโดนโจมตีโดนว่าอะไรเงี้ย
อ่ะ อ๋อ
ค่อนข้างเยอะพอสมควรเราว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็บอกเฮ้ยอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสบอกเธอก็อยู่ของเธอไปฉันจะเป็นนางร้ายเอง
เออ
กุ๊บกิ๊บเป็นคนไม่ได้อะไรกับใครอยู่แล้วเออน่ารักกุ๊บกิ๊บอ่ะนะฮะ
ไม่มีอะไรเลยจริงๆเขาเป็น คนน่ารักมากๆแล้วเราก็แบบยิ่งพอเขายิ่งเป็นอย่างเงี้ยเรายิ่งเป็นห่วงเขามากกว่า
อ่ะ
อ่า
ยังรู้สึกผิด <laughs> ไม่ใช่
ไม่รู้สึกผิดรู้สึกเฉยๆ
ครับผม
นะ โอเค
อ่า
งั้นก็ confirm ให้คนไทยแล้วก็กุ๊กกิ๊บสบายใจหน่อยว่ายังไงเรากับโอ้ก็ไม่มีทางเป็นอะไรกันได้เนี่ย
อ่า
ไม่มีครับแต่คือถ้าสมมุติว่าแฟนๆจะแบบว่าแบบเห็นเราไปออกงานด้วยกันแล้วจะดีใจแล้วมันจะมีทำให้เราแบบมีงานเพิ่มขึ้นมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ดี
และมีเงินที่ดีด้วย
อืม ถือว่าลงตัวด้วยดีนะฮะ
ก็ลงตัว โอเคงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับทุกคน
อ่า ครับ ครับผม
อีกครั้งนะครับในช่วงหน้าครับผม
ครับผม เอาละฮะคุณขวัญครับวันนี้เนี่ยได้ครบรสจริงนะฮะความสนุกสนานของทุกท่านนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับคุณพีทนะครับผมแล้วก็คุณเป้อารักษ์นะครับแล้วก็พี่แจนนะครับผมขอบคุณครับผม
ครับผม ครับ แกรัก ครับผม ที่แจ็คพูดรวนไม่ใช่แล้วเพราะแจ็ครีบได้ข่าวมีนัดกับใครนะ
ใช่ คุณเจมส์ไม่ใช่ครับผมก็ไปสอบครับอิงครับผม
อ๋อโอเคงั้นก่อนกลับนะครับเดี๋ยวเราให้ทุกคนฝากผลงานกันนิดหน่อยดีกว่า
ใช่ ครับ
ครับ
ฝากผลงานครับ
เหรอ
อ่ะพี่ก่อน
ครับก็ตอนนี้พีทก็มีที่เมืองไทยก็มีผลงานกับวงแปดไม้เท้านะครับแล้วก็ ที่เมืองจีนตอนนี้กำลังทำอัลบั้มภาษาจีนอยู่
ครับ
ใช่ครับ
ครับผมยังไงก็น่าจะได้ฟังปีหน้า
คุณเป้ครับหนังครับ
ครับ
ผมก็ฝากภาพยนตร์นะครับเขาเรียกผมว่าความรักนะครับ11ตุลาคมนี้ครับผมแล้วก็อัลบั้มเต็มก็เดี๋ยวก็1พฤศจิ
ครับ
กายนนี้ครับผม
ครับคุณแจนครับ
ฝากอะไรเดียฝากหนังของเป้ผลงานของพีทด้วยค่ะ
ครับพี่เจครับ
ได้
ไม่หรอกไม่มีอะไรจะฝากค่ะก็ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขกับเทปวันนี้ละกันเนาะ
ครับโอเคแล้วยังไงผมก็ฝากให้บอสนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็หายไวครับยังไงวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Yes ถูกต้องครับ ครับผม พรุ่งนี้ 7:30 นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหนือบัลลังก์ราชัน ใต้ไตรรงค์ธงไทย โลกระบือลือไกล กษัตราผู้เปี่ยมน้ำพระทัย คู่ครองแผ่นดิน นี้